พี่เอ๋ยมาแล้วฟาซอนเขินหนักมากเลย ว้าว ต่างคนต่างเขินนะพี่เอ๋ยโตเป็นสาวเลย โห นี่ค่ะจับมือกันไม่ปล่อยเลย ไม่สนใจใครเลยค่ะตัวเล็ก ค่ะไปค่ะเราจะบินไปหาตากับยายที่เมืองเลยกันนะคะ นี่ค่ะมาเจอกันแล้วคุณตาคุณยายป้าเจียวก็มาด้วยพรุ่งนี้เราจะต้องตื่นแต่เช้าไปเที่ยวกัน นี่ไงมาเที่ยวกันแล้วค่ะสกายวอล์กเช้านี้ ก็ใกล้จะเที่ยงนะคะที่เรามาก็จะร้อนๆหน่อยนะคะ ลงทะเบียนก่อนนะคะแล้วเราก็จะไป ซื้อตั๋วซื้อรองเท้าร้อนๆไหมจ๊ะฟาซอน นี่พี่เอ๋ยพาพี่เอ๋ยมาเที่ยวโดยเฉพาะเลยพี่เอ๋ยอยากขึ้นสกายวอล์คครั้งแรก ไปค่ะหมวกพร้อมนะคะไปกันเลยค่ะ นี่ ซื้อรองเท้าแล้วค่ะ รองเท้าที่จะไว้เดินบนสกายวอล์กนะคะ ได้มาแล้วนะคะ6คู่6คนไปกันเลยค่ะคุณป้าจ้อย เราจะไป ขึ้นรถนี่ร้อนไหมจ้าฟาซอนนี่พี่ใหญ่ป้าแจ๋วค่ะ จะนำทีมเราไปขึ้นสกายวอล์ก ต้องไปนั่งรถสองแถวกันเนาะโอเคค่ะไปกันค่ะ
นี่รถสองแถวขึ้นได้เลย ร้อนมากเลยนะคะเตรียมตัวพี่เอ๋ยตื่นเต้นมากๆเลย สอนร้อนไหมจ๊ะ น่าจะร้อนนะหนูขี้ร้อน เตรียมตัวกันเป็นจ้าทุกคน ขบวนของเรานี่รถสองแถวนะคะมีเยอะแยะมากเลย ของเราเนี่ยจะเป็นขบวนที่เท่าไหร่คะ108ใช่ไหมคะป้าเจียว นี่ใครจะมาเที่ยวนะคะสองแถวเยอะแยะเลยค่ะเตรียมนักท่องเที่ยวขึ้นไปข้างบนกัน ไม่เกาหัวยอกๆนะคะคุณหญิง
นี่รถออกแล้วไปกันเลย จอยจับหลานไว้ดีๆนะหัวจะโคกเหล็กอยู่ด้านหลัง โอ้โหขึ้นไปแล้วค่ะขึ้นทางก็จะเป็นเนินเขา วิ่งอย่างเร็วนะคะเพราะรถใช้กำลังแรงขึ้นภูโอ้โหตากล้องก็สั่นโอ้ นี่ไล่กันมาติดๆเลยคันด้านหลังนี่มาถึงแล้วค่ะสกายวอล์กพี่เอ๋ยเป็นไงตื่นเต้นไหม เขาบอกว่าฮ้อนมากๆฮ้อนมากๆค่ะต้องมาตอนเช้าหรือไม่ก็ต้องมาตอนเย็น นี่พระพุทธรูปสวยงามนะคะอยู่บนภูเขาสกายวอล์ก ฟาซอนร้อนใช่ไหมคะ แดดเปรี้ยงนะคะ ฟาซอนพี่เอ๋ยก็ถ่ายรูปค่ะนานๆคุณป้าใส่รองเท้าใส่เกิบก่อนใครเลยค่ะไม่สนใจลูกด่านเลย ฟาซอนรอก่อนนะคะอันนี้รองเท้าค่ะ สีน้ำเงินสวยมากเลยค่ะ รอก่อนนะคะคุณลูกค้า ใส่คู่สีแดงเลยไหมคะอ้าวพี่เอ๋ยยัดแล้วค่ะ เอาไปจ้อยแม่งถอดเกิบออกค่ะป้าจ้อยเอารองเท้ายัดรองเท้ายัดเลยค่ะ คุณป้ายัดยังไม่เสร็จนะคะคุณป้าเอารอคุณหญิงน้อยก่อนนะคะ ยัดอยู่ค่ะเอานี่เดินแล้วค่ะ โอ้โหตอนนี้นะคะสั่นมากเลยเขาบอกช่วงก้าวช่วงแรก ต้องเดินไปให้รอบเลยค่ะ ต้องมองตรงอย่างเดียวเลยค่ะมองตรงอย่างเดียวเลยพอก้มลงมานี่โหสูงแบบน่ากลัวมากน่าหวาดเสียวมากเลยค่ะความสูง นี่วิวสวย เดินค่ะเดินย่างย่างย่างพากันย่าง ย่างไปย่างไป ไปค่ะป้าจ้อยหันหน้าไปย่างไปเลยค่ะ ย่างไปโหลดค่ะมีวิวสวยมากเลยค่ะ คนมาเที่ยวเยอะ เดินเดินไปสกายวอล์กก็จะเอียงๆสั่นๆไปที่จริงขึ้นได้ไม่เกิน50คนนะคะ เดินค่ะ ย่อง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  ไปค่ะ ร่มค่ะร่มอีลุงตุงนางค่ะ รู้สึกว่าป้าทั้งสองจะไม่กางเอาลูกเอาหลานเลยนะคะรู้สึกว่ากางแต่หัวตัวเองเปล่าค่ะอาจจะถ่ายรูปใช่ไหมคะป้าโอเคอาถ่ายค่ะถ่าย
อาสจีก็จะถ่ายโอเคถ่ายถ่ายถ่าย
นี่จุดถ่ายรูปอยู่ตรงกลางนี่เลยค่ะเดินเสร็จแล้วก็มาไหว้พระขอพร พุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองสกายวอล์กนะคะตำบลของเรา การเดินทางก็ขอพรแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะศักดิ์สิทธิ์มากค่ะแล้วเราก็จะไป นั่งพักชมวิวกันสักพักหนึ่งนะคะคลายร้อนกัน นี่ค่ะสวยงามมากๆค่ะน่าจะเป็นพระปางห้ามญาตินะคะหันหน้าไปทางประเทศเพื่อนบ้านของเราก็คือฝั่งลาวก็คือ หันไปทางโน้นนะคะก็คือดินแดนของเราประเทศไทยของเรา
ตอนเหนื่อยไหมคะ
นี่ค่ะมานั่งชมวิวเหนื่อยไหมคะคุณหญิง
ฮัลโหลเหนื่อยไหมคะ
ท่าทางจะเหนื่อยเพลียแดดมากเลยค่ะเหนื่อยใช่ไหมคะ
เหนื่อยไหมคะ
นี่ชมวิวนะคะสวยงามมากเลยค่ะ ตอนไปเดินไม่ได้มองนะคะนี่ตอนมานั่งมองรอบๆสวยมากๆเย็นสบาย สวยจริงๆเลยค่ะนี่เห็นเพื่อนบ้านของเราเป็นแม่น้ำโขง การระหว่างประเทศนี่แล้วก็เดินทางมาที่แขวงคุเชียงคาน มาทานกุ้งแผ่นทอดนะคะตามคำเรียกร้องของ
ป้าทอนเป็นไงบ้างคะ
เจ้าหญิงน้อยของเราเจ้าหญิงฟาซอน
อร่อยไหมคะ ป้าทอนกินพริกได้ด้วยเหรอ โหเก่งจังเลยอ่ะ
กรอบไหมคะอร่อยใช่ไหมคะ
อื
แซ่บกิลีอาปะจ้อยเย็นๆค่ะปะจ้อย
ม อันนี้คืออะไรลูกอันนี้คืออะไร
นี่ค่ะกุ้งแผ่นทอดกรอบ
โชว์สิโชว์สิ
กรอบจนฟันจะหักเอาไม่ใช่ค่ะกรอบจริงๆแซ่บบ่จ้า นี่วิวหลักล้านนะคะ ทานเสร็จเราก็เจอฝนค่ะแต่เราไม่ได้อัดคลิปไว้นะคะเจอฝนอย่างหนัก
ย่ามีไหมคะย่ามีไหม
นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะ
โอ้โหไม่ต้องกินหรอกกินไปเลย
ภารกิจ1วันของเราพาพี่เอ๋ยมาเที่ยว ภารกิจ1วันพาพี่เอ๋ยเที่ยวนะคะแล้วก็ท้ายสุดจบด้วยภาพที่เราถ่ายกันเป็นพันรูปเลยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสนุกสนาน ร้อนโหดมันทีเดียวเลย